ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบบโพนงามวันนี้ หลังเลิกงานทุกคน ถ่ายคลิปบรรยากาศตอนเลิกงาน ตอนนี้ไม่ได้ทำค่อยทำคลิปทุกคน ไม่มีเวลาเลยเลยถ่ายคลิปตอนเลิกงาน บรรยากาศหน้าบริษัทครับ พาทุกคนชม บรรยากาศหน้าโรงงานทุกคน ค่ำๆยังไม่ได้เลิกเลยงานนะ <laughs> บรรยากาศหน้าบริษัท แต่เราจะไม่บอกบริษัทนะครับทุกคน พาชม พาชมบรรยากาศ บรรยากาศที่โรงงานทุกคน ทำเกี่ยวกับใย ดู ที่บริษัทที่ทำงาน ฝากในเด้อพี่น้องเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำงานหน่อยนะครับทุกคน สถานที่ทำงานก็จะประมาณนี้แหละครับ <laughs> ที่คลิปที่ผ่านไปที่ผมเคยถ่าย มีกวาง <laughs> ก็นี่แหละ สถานที่ทำงานก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ก็กวาง บริษัทนี้จะมีแต่กวางครับ อันนี้หน้าศาลครับผม ก็ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน เป็นคลิปสั้นๆไม่มีเวลาทำคลิป เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน ครับ